สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก สิงหาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ ใครที่ตรงกับ ลัคนาราศีกัน วันเกิดไทยวันเกิดตะวันตกตามที่แม่หมอระบุคุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ อันนี้แม่หมอต้องบอกไว้ก่อนนะ เวลาองค์แม่หมออ่านไพ่เนี่ยเขาก็อ่านตามหน้าไพ่เนาะอ่านตามชีวิตเรื่องราวที่ถูกแรนดอมขึ้นมา ซึ่งจะเป็นชีวิตของใครก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นแรนดอมคนหลายๆคนชีวิตอาจจะไม่ได้สวยหรู ไม่ได้สวยหรูนะ อืม ก็ว่ากันตามหน้าไพ่นะคะ คือเวลาแม่หมออ่านไพ่แม่หมอไม่อวยใครนะคะ เอาตามความเป็นจริงหน้าไพ่เนอะ อ่ามาค่ะ คนลัคนาราศีกันในเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง ในภาพรวมนะ The Hermit เจ็ดเหรียญ และดูทุกอย่างมันเหมือนน้ำที่นิ่งสงบเนาะ <coughs> จิตสงบ เงินสงบ ทุกอย่างสงบ กระเป๋าตังก็สงบนะคะ ดูสงบงับราบเรียบไปสมด The Death The Lover The <laughs> Sun อ่า มันเป็นความสงบที่ดีนะ มันเหมือนกับ เอ่อ คนเราเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนชีวิตใหม่เนี่ย มันคือการที่จะต้อง ละวางในอดีตกรรม ละวางสิ่งที่เราเคยมีมาทั้งหมด เขาบอกว่ามันเหมือนคนจะบรรลุอ่ะ คนที่จะบรรลุได้คือคุณต้องปล่อยแล้วซึ่งทุกสิ่ง แล้วคุณจะข้ามไปอีกมิติหนึ่งได้ คือมิติที่สะอาด มิติที่ว่างเปล่า มิติที่ ไม่ได้อยากมีอยากได้อะไร ชีวิตของคุณในเดือนนี้ก็เหมือนกันเนาะ มันเป็นเดือนที่เหมือนคุณ ปล่อยวางอะ วางมันทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไอ้คำว่าวางของคุณแสดงว่าเนี่ยมัน The Death ขึ้นมาเนาะ คือคุณน่าจะเจอเจอวิบากกรรมที่สาหัส สากันมาพอสมควรนะ โดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจ และเรื่องของการเงิน อาจจะรวมไปถึงเรื่องของการงานก็ได้ บางคนอาจจะวางชนิดที่ว่า ไม่ได้มุ่งสู่ทางโลกแล้วก็ได้ หรือบางคนอาจจะ เหมือนกับว่าคนเราเคราะห์ร้ายเพื่อรอโชคใหญ่ ก่อนที่คนเราจะได้โชคใหญ่นะ คุณจะต้องผ่านจุดที่ จุดจุดที่เลวร้ายที่สุดก่อนอะ เออมันเหมือนคนเราเวลาจะพลิกชีวิตอะ ก็เหมือนคนเราจะจะขึ้นสวรรค์มันต้องตกนรกมาก่อนเนี่ยเหมือนเหมือนกัน ในเดือนนี้ของคุณอะมันเดอะซันปรากฏเนาะคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะมียศศักดิ์คุณจะมีฐานะคุณจะมีความเจริญรุ่งเรือง แต่ก่อนที่คุณจะได้สิ่งเหล่านี้มาเนี่ย คุณจะต้องเผชิญกับความสูญสิ้น ความสูญเสียความล้มเหลว ความทุกข์ระทมขมขื่น ความอึดอัด ทุกๆอย่าง จนกระทั่งเดือนนี้คุณวางแล้วอะค่ะไม่อยากได้แล้วอะไรฉันก็ไม่อยากได้ เงินมีก็ช่างมันไม่มีก็ช่างมันงานมันมันมันอยู่ไม่ได้มันต้องเปลี่ยนงานก็ช่างมัน ความรักแต่มันไม่สุขสมหวังก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ย คือเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการอยากมีอยากได้ แต่ในความที่คุณไม่ได้ต้องการอยากมีอยากได้นั่นแหละมันคือความจะได้มาในทุกสิ่ง ก็คือความมีคือความไม่มีในทุกสิ่ง ความไม่มีก็คือความมีในทุกสิ่งอ่ะจิตคุณที่สงบ Hermit <laughs> จิตที่ว่างเปล่าบางคนก่อนหน้านั้นอาจจะไป ไปบวช ไปถือศีลมาแล้วก็ได้นะคะเพราะคุณเจอวิบากกรรมมาหนักหนาสาหัสสากรรจ์และเดือนนี้คุณก็บอกว่าขอทำตัวให้จิตสงบ ฟ้าจะถล่มดินจะทลายคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากจะแคร์อะไรแล้วอยากจะปลีกวิเวกอยากจะอยู่กับตัวเองเบื่อสังคมเบื่อคนแก่งแย่งเบื่อคนอิจฉาเบื่อความรักที่มัน ที่มันมีแต่รักทุกข์ระทม ขมขื่นนะบางคนใครที่เจอเจอคุณไสยมนต์ดำในเดือนนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะหลุดจากสิ่งชั่วร้ายนะสิ่งที่เป็นอัปมงคล เอาเป็นว่าต้องยินดีกับคุณล่วงหน้ามากกว่าว่าคุณกำลังจะได้พลิกพลิกชะตาเขาเหมือนเหมือนกับคนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะอืม เหมือนกับคนเอาเราเอาสิ่งของสิ่งหนึ่งมาที่มันมีแต่ความสกปรกแล้วเรามาคัดสิ่งสกปรกออกจนใสกิ๊กอ่ะนั่นแหละค่ะเดือนนี้คือชีวิตของคุณเป็นแบบนั้นแต่ก่อนหน้านั้นคุณต้องเจอเจอความสกปรกครอบคลุมคุณน่ะทั้งตัวเขาเรียกวิบากกรรม วิบากกรรมหนักหน่วงที่ที่ผูกกับคุณมา ตั้งแต่อดีตชาติมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยในเดือนเนี้ยเอ้ยจบสิ้นซึ่งวิบากกรรม จบสิ้นในเรื่องของความทุกข์ระทมขมขื่น The Death เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องตายนะ <laughs> ไม่ใช่ แต่บางคนนะบางคนอาจจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะบางคนอาจจะต้องตกงานเพื่อที่จะไปรับอีกงานหนึ่ง อืมบางคนอาจจะต้องเหมือนกับถูกฟ้าผ่าก่อนแล้วถึงจะได้เริ่มชีวิตใหม่ บางคนอาจจะต้องสูญเสียผู้ใหญ่ แล้วจึงจะอ่า <laughs> จึงจะได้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 ชีวิตใหม่มาก็เป็นได้นะแต่ละคนดวงชะตามันไม่เหมือนกันเนาะ แม้ว่าคุณน่ะ จะไม่ได้อยากมีอยากได้อะไรแล้ว บางคนอยู่ดีๆ ตำแหน่งมีอยู่ดีๆ ก็ถูกปลดกลางสายฟ้า บางคนธุรกิจล้มละลาย บางคนกิจการล้มละลายตกงานสายฟ้าแลบอย่างเงี้ย มันคุณไม่ต้องกังวลนะ ในเดือนนี้ The Sun มาหาคุณน่ะ คุณจะมีคนที่อุปถัมภ์ คนที่ช่วยเหลือคุณนำพาคุณไปยังจุดที่ดีขึ้น จุดที่ดีขึ้น บางคน อาจจะกลับเข้ามารับตำแหน่งงาน บางคนอาจจะได้เจอเจอคู่รักครั้งใหม่ เจอเจอคนที่ อ่า เขาเรียกว่ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณน่ะ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเจอคนที่ไม่เคยจริงใจกับคุณเลย เนาะ The Death อะ มีแต่คนอิจฉาริษยา มีแต่คนแบบ คิดไม่ดี มีแต่คนแทงข้างหลังอะ มีแต่คน <laughs> สาปแช่งคุณก็ได้ มีแต่คน มีแต่คนเบียดเบียนคุณอะ แต่ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นกรรมเก่าของคุณ แล้วเจ้ากรรมนายเวรเขาก็อาศัยคน คนที่อยู่รอบๆตัวคุณน่ะ เพื่อที่จะทำร้ายคุณ มันก็คือการที่คุณชดใช้กรรมให้กับเขาไปน่ะ แต่ในเดือนเนี้ยกรรมนั้นปล่อย วิบากกรรมจบ เอ่อ เจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนปลดปล่อยคุณแล้วอะ ประมาณว่าเออช่างมันเถอะ ใจมันก็ไม่ได้คิดอยากจะได้อะไรแล้วประมาณเนี้ย เออ เขาก็อ่านใจคุณได้นะ คุณยิ่งอยากมีอยากได้เขายิ่ง แกล้งคุณไม่ให้คุณได้ให้คุณไปทุกข์ พอเดือนนี้คุณไม่ได้ต้องการแล้วอะ มันเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเห็นว่าคุณละวางแล้วอะ แกล้งคุณไปคุณก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ คือใจมันนิ่งเฉยไปแล้ว เจ้ากรรมนายเวรก็เลยบอกบ๊ายบายไปดีกว่า เออฮะ มันเหมือนกับทำอะไรคุณคุณก็ไม่สะทกไม่สะท้านเพราะจิตคุณไม่เอาอะไรแล้วไง เจ้ากรรมนายเวรก็เลยเอองี้ฉันก็ไม่สนใจละ ก็ไปละอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละค่ะ มันถึงได้พลิกชีวิตของคุณ อ่า The Sun นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ อ่า เลื่อนยศ เลื่อนศักดิ์ เลื่อนตำแหน่ง ได้งานใหม่ มีคนชวนคุณไปทำงานใหม่ หรือจะได้พบรักใหม่ รักใหม่ของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ ผ่านเรื่องเลวร้ายชีวิตมาเหมือนเหมือนกับคุณเนี่ย เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะ อาจจะทำงานหน่วยงานราชการ หรือเป็นคนที่ เอ่อ อยู่ในแวดวงการบันเทิงนะ นักร้องดารานักแสดงก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้พบรักที่สุขสมหวังคู่ของคุณนี้เจริญจรัสอ่ะ ถ้าไม่ใช่คู่ของคุณที่เจริญจรัสก็ตัวคุณเองนี่แหละค่ะ ที่จะได้โกอินเตอร์ <laughs> มีชื่อเสียงโด่งดังนะ พูดง่ายๆเลย บางทีคุณไม่อยากได้ แต่วาสนาคุณจะต้องได้ แต่ในความที่คุณจะได้มาคุณต้องรอจิตคุณวางก่อนจึงจะได้ไง ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะวางไม่ได้ แต่เดือนนี้คุณวางได้ไง ยินดีกับคุณด้วยนะคะ วางแบบต้องวางได้จริงๆ ไม่ใช่หลอกตัวเองนะว่าวาง เพราะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาอ่านจิตคุณได้ แต่ The Hermit นำมาแบบเนี้ย คุณปล่อยวางได้แล้วล่ะค่ะ <laughs> ไม่เอาอะไรละ นั่นแหละ พอไม่เอาอะไรปุ๊บ มันเหมือนพระอานนท์อ่ะ มันเหมือนอานนท์อ่ะ อยากได้อรหันต์อ่ะ อยาก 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 อยากยังไงก็ไม่ได้ เออ พอวันหนึ่งปฏิบัติจะรู้สึกเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย จะรู้สึกว่าไม่เอาละ อรหันต์ อรเหินอะไรฉันก็ไม่เอาทั้งนั้นละ ฉันขอพักผ่อนและจิตนิ่งๆ ไม่เอาอะไรทั้งนั้น นั่นแหละบรรลุอรหันต์เลย เช่นเดียวกันนะคะ ตัวคุณก็เป็นแบบนี้ คุณ คุณรู้สึกแข่งขัน อยากมีอยากได้ ต่อสู้ มามากมายแล้วอะ ในที่สุดคุณไม่เคยสมหวังอะแล้วเดือนนี้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเถาหันเข้าสู่ทางธรรมก็ได้ทำจิตให้วางให้นิ่งไปเลยไม่เอาอะไรทั้งนั้นแค่นั้นแหละค่ะเสี้ยววินาทีหนึ่งคลิกชีวิตคุณเปลี่ยนเลยอะ เป็นเป็นความมีในทุกสิ่งทันทีเนี่ย นะ สามดาบเห็นไหมคุณเป็นคนที่ผิดหวังมาตลอดไม่ว่าจะเงินไม่ว่าจะงานไม่ว่าจะความรักเจอเจอแต่ ภัยพิบัติในเรื่องของความทุกข์ระทมขมขื่นทางใจนะ <coughs> บางคนนะบางคนอาจจะผ่านความเป็นความตายมาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วก็ได้นะแต่คุณเป็นคนที่ดวงแข็งนะ ยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะนี่สี่ถ้วยเห็นปะเออสี่ไม้เท้าพูดผิด เอ่อ เจ็ดดาบ The Star เห็นไหมใครที่เคยหลอกลวงคุณใครที่เคยหักหลังคุณใครที่เคย เคยหมั่นไส้อิจฉาแกล้งคุณใครที่คิดไม่ดีกับคุณ ใครที่กระทำไม่ดีกับคุณทั้งทั้งในสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นบ่วงกรรมน่ะมันจะสะท้อนกลับไปหาคนนั้น อืมแต่ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าของคุณเขาก็จะปล่อยคุณไปแล้วล่ะค่ะเขาเห็นจิตคุณไม่ได้อยากมีไม่ได้อยากได้แล้วคุณก็อาจจะทำบุญทำทานทำสมาธิแผ่เมตตาให้เขาในระดับที่ พอสมควรแล้วนะคะเขาก็เลยแบบเออได้บุญละฉันก็จะไปละก็ปลดปล่อยไปนะ The Star เนี่ยเห็นไหมเป็นเดือนที่คุณจะได้เริ่มชีวิตใหม่ เป็นเดือนที่จะได้จบสิ้นบ่วงกรรมเก่าทั้งปวง เป็นเดือนที่คุณจะสุขสมหวังในครอบครัว หลายๆคนนะมีเกณฑ์จะได้พบรักและแต่งงานบางคนมีเกณฑ์จะได้แต่งงานจะแต่งงานกับคู่คนใหม่หรือคู่คนเก่าของคุณก็ได้นะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าการกลับมาครั้งนี้ล้วนแล้วแต่ เอ่อเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นคนที่ดีสำหรับคุณนะคะ ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ดีบางคนคู่ของคุณอาจจะหลุดจากพวกคุณไสยมนต์ดำแล้วกลับเข้ามาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าบางคนคิดว่าไม่เอาจะไม่ต้องการคู่ละ ฉันจะบวชจิตอยู่ทางธรรมคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้บรรลุโสดาบันในเดือนนี้เออด้วยความที่คุณวางไงอืม ถ้าใครที่จะไปไปแข่งขันนะแข่งขันความสามารถส่วนตัวไม่ว่าจะร้องเพลงการแสดง สมัครราชการไปเลยนะคะในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังนะสีไม้เท้ามาเลยเดอะสตาร์มาเลยได้เริ่มชีวิตใหม่แน่นอนนะ สามเหรียญการลงทุนใดๆของคุณการรอคอยเงินก้อนก่อนหน้านั้นรออย่างทุกข์ระทมขมขื่น เพราะคุณอยากได้อะมันก็เลยไม่ได้ไงลองทำจิตแบบไม่อยากได้สิ ทั้งในเรื่องของคนรักทั้งในเรื่องของโภคทรัพย์ ทั้งในเรื่องของตำแหน่งอ่ะแบบปล่อยมันแบบเอ้ยเป็นโชคชะตาเป็นเดี๋ยวถ้ามันได้โชคชะตามันก็นำพามาให้คุณเอง ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ต้องไปขวนขวายให้มันรู้สึกว่าเป็นทุกข์อ่ะ นะแล้วคุณก็จะได้มานะการลงทุนใดๆของคุณคุณจะได้เงินมา จากสิ่งที่คุณลงทุนไปนะคะคุณคาดหวังตำแหน่งคาดหวังเงินก้อนคุณจะได้มาคาดหวังธุรกิจที่คุณลงทุนไปเนี่ยจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้ อีกสักห้าใบเนาะ สิบเหรียญ สามถ้วย ห้าถ้วย โหรวยรวยรวยแล้วก็รวยนะคะ Queen of Pentacles แล้วก็ Page of Wands นะคะอุ้ย The Empress เห็นปะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะสุขสมหวังในเรื่องของการเงิน บอกไว้ก่อนเลยนะสุขสมหวังการเงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับฐานะเป็นคุณนาย เป็นมาดาม เป็นเจ้าสัว หรือคุณจะอาจจะได้คู่ที่ร่ำรวยมั่งคั่งมาแต่งงานกับคุณ บางคนมีเกณฑ์ได้ย่นเลื่อนเออเลื่อนยศศักดิ์ฐานะเป็นคุณหญิง คุณนายเอ่อเป็นระดับสูงๆก็ได้นะ แบบมีตำแหน่ง มีตำแหน่งนำหน้านะคะ อืม แล้วมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ อ่า มีเขาเรียกว่าไง มีเกณฑ์จะได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือขายอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าเงินที่ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็อาจจะได้ซื้อที่ดินนะ ต้องบอกว่าที่ดินพร้อมบ้านที่มันสวยหรูอะ บ้านพร้อมที่ดินที่มันดีๆอะ อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดี อ่า ผืนดินก็สวยด้วยนะ ที่ดินผืนสวยคุณจะได้ตรงนั้นมา เป็นเดือนที่คุณเตรียม เริ่มชีวิตใหม่ของคุณ ความสุขสมหวังในทุกอย่างของคุณ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงยศศักดิ์ การงานและการเงิน รวมถึงบางคนอาจจะตั้งท้องได้บุตรสาวนะคะ ในเดือนนี้ <coughs> ถ้าคุณได้มาจะได้บุตรสาว แต่เขาบอกว่าคุณติดอยู่นิดหนึ่งนะ หนึ่งในเรื่องของสุขภาพ คุณอาจจะมีโรคเกี่ยวกับกระดูก หรือความดันหัวใจสายตาพวกนี้อยู่นะ ก็แต่ถามว่าในเดือนนี้สุขภาพคุณจะดีขึ้นไหม มันจะดีขึ้นแหละ แต่มันจะเจ็บป่วยเรื้อรังเหมือนกับ เป็นเป็นหายหายอ่ะ แต่ถามว่าเดือนนี้มันโอเคไหม มันก็ยังทรงๆอยู่ได้นะคะ อาจจะค่อยๆดีขึ้น คุณอาจจะได้เจอเจอยาดีก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะบอกคุณว่า ตัวคุณน่ะอย่าเป็นคนที่เอ่อ โทษตัวเองอ่ะ ฝังอยู่กับอดีตนะคะ อย่าฝังใจอยู่กับอดีต เพราะคุณเคยมีเรื่องที่ผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมา แล้วคุณรู้สึก ฝังใจกับความผิดพลาดนั้น ซึ่งจริงๆแล้วมันมันผ่านไปแล้วไง เออ แล้วคุณต่อให้คุณเสียใจจนไม่ทำอะไร เสียใจจนตรอมใจตายเนี่ย ไอ้สิ่งที่มันผิดพลาดไปมันก็ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ใช่ปะ ดังนั้นเราก็อย่าไป อย่าไปรู้สึกว่าฝังใจอยู่กับตรงนั้น เขาบอกว่าให้มองไปข้างหน้านะ มองไปข้างหน้า มันมีสิ่งดีๆที่รอคอยคุณอยู่โดยเฉพาะเรื่องของความรัก ถ้าก่อนหน้านั้นคุณไม่เคยเจอความรักที่ดีเลย ถ้าคุณจะหันเข้าสู่ทางธรรมก็ได้ แต่ถ้าคุณยังปรารถนาจะได้เจอคู่ครองหรือว่า หรือว่าต้องการให้คู่คนเก่ากลับมาในความสัมพันธ์เขาจะกลับมานะ แล้วความรักคุณจะได้แต่งงานเป็นครอบครัวสุขสมหวังด้วย อืม ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณลงทุนอะไรหรือคุณรอคอยเงินก้อน รอคอยข่าวสารไม่ว่าจะข่าวสารเรื่องคู่ครองข่าวสารเรื่องงานหรือข่าวสารเรื่องของการเงิน คุณจะสุขสุขสมหวังนะ เป็นเดือนที่ฐานะจะมั่งคั่งร่ำรวย โชคตรงนี้มันไม่ได้มาจากโชค ความร่ำรวยของคุณมันไม่ได้มาจากการเล่นหวย หรือลอตเตอรี่ แต่มันมาจากคน มาจากคู่ มาจากการขายมรดกทรัพย์สิน อย่างเช่นอสังหา มาจากการที่คุณลงทุนในโครงการต่างๆหรือเทรดต่างๆได้นะคะ หรือกิจการการงานที่คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคือเงินตัวนี้มันมาจากความสามารถของคุณที่คุณทำงานเอาไว้กลับมาจากคู่ครองที่จะให้คุณมานะไม่ใช่มาจากถูกหวยรวยทรัพย์นะคะโอเคเนาะเอาเป็นว่า ยินดีกับคุณเออบางคนอย่างที่บอกว่าคุณจะได้เลื่อนยศศักดิ์เลื่อนฐานะแล้วมีคนอุปถัมภ์คุณอะ คือถ้าคุณถูกบีบออกจากงานก็จะมีคนอุปถัมภ์คุณที่เห็นความสามารถของคุณไปในจุดที่เหมาะสมกับคุณที่คุณจะได้โชว์ศักยภาพตัวคุณเองอย่างเต็มที่ด้วยนะ เป็นว่าแม่หมอก็ยินดีกับคนลัคนาราศีกันล่วงหน้าเลยนะคะก็คือคุณจะจบสิ้นบ่วงกรรมเก่าทั้งปวงเจ้ากรรมนายเวรเขาจะ ปลดล็อกคุณแล้วล่ะค่ะเขาจะปลดปล่อยคุณแล้วด้วยบุญกุศลที่คุณส่งให้เขาตลอดนะคะเออแล้วก็วิบากกรรมในเรื่องของสุขภาพบางคนก็ อาจจะไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทำสมาธิเยอะๆเนี่ยเอ่อพอเจ้ากรรมนายเวรปลดปล่อยคุณเนี่ยไอ้โรคเรื้อรังที่มันเป็นเป็นหายหายเป็นมานานนะมันอาจจะอยู่ดีๆก็หายฉับพลันหรือดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจได้นะคะ ถ้าคุณเคยถูกหุ้นส่วนโกงมาหรือว่าหุ้นส่วนที่ไม่ดีหรือลูกน้องบริวารที่ไม่ดีหรือหัวหน้าที่ไม่ดีเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะหุ้นส่วนใหม่หรือลูกน้องใหม่ที่ดี หรือสภาวะแวดล้อมที่ ที่มันไม่ได้แย่เหมือนแต่ก่อนนะคะถ้าคุณมีการโยกย้าย รอคอยข่าวสารและโยกย้ายการโยกย้ายของคุณจะเป็นสิ่งที่ดีบางคนแต่งงานใหม่ก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ก็ได้ย้ายบ้านใหม่ย้ายงานใหม่ก็เปลี่ยนชีวิตใหม่ก็เป็นได้นะคะเอาเป็นว่าเตรียมรับความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขสมหวังในชีวิตนะแทบจะทุกด้านได้เลยแหละ ขออย่างเดียว เอ่อก้าวข้าม ความเสียใจความกดดันในอดีตให้ได้ก็พอนะคะอย่าฝังตัวเองอย่าจมปักตัวเองอยู่กับความทุกข์นะ โอเคค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ